แล้วก็มาดูงานหยาบกันบ้างนะครับ ไม่หยาบหรอกครับ แต่ว่าลัดหนู ลัดหนู บางหันมันแล่นลงน้ำไปแล้วครับ เป็นคลองป่าปาม มันแล่นลงไปนี่ จมมันมุดน้ำบ่เห็นซ้ำนะครับ พ่อใหญ่นี่ลาวแบกไม้ถ่าลัดอยู่ครับ รอบนี้นะครับ สิมีบ่มีก็ได้ มันออกไปแล้วโตหนึ่งครับ ขี้ตมนี่กำลังเหนียวเลยครับ กำลังพอรถไปยากๆ นี่ครับ ครับ ครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ครับ ครับ ครับ ผมเหยียบบ่ถืกครับ เมื่อกี้ครับ ถืกบ่ครับ แล่นออกมาสองตัวครับ บ่เห็นครับ หนูน้อยครับตัวนี้ มันเต้นออกไปแล้วบ่ พ่ออยู่นี่ นี่ครับ เราฟาดเอายังครับ บ่เห็น อันนี้ก็ซอสเลยที่กันครับ ผมพ้อนี่ครับผม พ้อปลาครับ ปลาครับ ปลา โอ้ ปลาอิหยังครับนี่ ปลาเข็งครับ นะครับ ปลาเข็ง แป๊บแป๊บแป๊บ ค่อหน่อย ผมจะไปปล่อยน้ำ ปล่อยครับ ปล่อยลงคลอง จุ๋ม จุ๋ม ติดตามครับ ว่าจะได้หนูบ่